พี่ดาสวัสดีกันด้วยนะคะอยู่ช่อง กาสวีดาสวัสดีกาสวีดาสวัสดี อยู่ช่องตามรีวิวของนะครับวันนี้เราได้สั่งของมาอีกแล้วนะครับ
ใส่กันเข้าไปซื้อบ่ได้ซื้อ
สั่งมา ผู้ติดตามก็น้อย
ซื้อตัวใด
แต่ขยันนะครับ ซื้อซื้อ กล่องใหญ่
ของ
จะเป็นอืม อืม สติ๊กเกอร์คาร์บอนนะครับ คาร์บอน จะมาแกะกันเลย เราจะไม่แกะ เอ้ย เราจะแกะด้านนี้แหละ มั้ง เราจะมาสั่นดูกันมันมีของเปล่า น่าจะมี ไม่มีได้ไง นะครับ มาจาก มาจากจังหวัด
ถึง
เดี๋ยวอ่านก่อนนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ
ถึงวันที่หนึ่งที่สองเลยอีหล่ะ
ฮะ เอาละครับ เราจะมาแกะกันนะครับ เอ้ย ขาตั้งกล้องพังนะครับ อือ
ตั้งแต่ขอไปพี่เอ้ย
อือนี่ครับ เห็นแล้วเรียบร้อย ก็มีครับ มี มีของครับ แกะยาก นิดนึง กลัวโดนของข้างใน เป็นสติ๊กเกอร์คาร์บอน แกะแม่งอย่างเงี้ย ไปแล้วครับ โอ้โห กล้อง ไปถึงไหนเนี่ย จะล้มไปถึงไหน นี่ รอเจอแล้ว ลำดำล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 ำนี่ สติ๊กเกอร์คาร์บอนครับ โอ้ มีหนังยาง โอ้ ดูครับ งาม ดูเงางาม ครับเงางาม นี่ โอ้ สวยครับ คุ้มครับราคานี้ แกะหนังยางออก นี่ครับ โอ้ โคตรใหญ่อะนะครับ ดูแผ่น โคตรใหญ่อะครับ โอ้โห เงางามมาก
จะไปติดที่นี่
เอาไปติดยางกาได้ นี่ครับ เราจะม้วนไว้ก่อน ติดหนังยางไว้ แล้วคลิปหน้า ก็มีแค่นี้มั้งใช่ไหมของแถม แค่นี้ แล้วจะใส่กล่องใหญ่มาทำเพื่อ โอ๊ยใส่ไม่ถูก นี่ครับ กล่องก็ครับกล่องกับขนาด ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนี่คลิปหน้าเราจะมาสอนติดคาร์บอนกันไป